ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ การวิเคราะห์ หุ้นไทยปิดเย็นนะครับ ว่าจะใกล้เคียงไหม <laughs> ขอให้แม่นๆนะครับ สาธุสาธุขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยก็ขอให้ทุกท่าน เฮงเฮงเฮงนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ต้องสุขภาพมาก่อนนะครับ เราค่อยจะมีกำลังหาเงินนะครับ หาเงินหาทองนะครับ เราก็มารอรอบบ่ายก่อนนะให้เจ็ดแปดเก้าครับ เน้นที่เจ็ดกับแปดนะ ตอนนี้มาแปดสองเก้าแปดแล้ว มันค่อยๆขยับขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แปดสองเก้าแปดแล้วนะ มันสามสิบสามนาทีแล้วเนี่ย มันน่าจะเปิดได้แล้วนะ แปดสองเก้าสี่ วันนี้หุ้นมันทำไมถึงเดินไปเรื่อยๆเก้าห้าแปดหนึ่งนะครับ สรุปแล้ว มาทั้งหมดเลย เก้าห้าแปดหนึ่งนะครับ อ่า เก้าห้าแปดหนึ่งนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เก้าห้าแปดหนึ่งนะ อ่า โอเค ผ่านหมดนะครับ เก้าห้าแปดหนึ่ง อ่า เด้งด้วยนะครับ เด้งด้วยรอบบ่ายเด้งนะ อ่า รอบบ่ายเด้ง เก้าห้าแปดหนึ่งนะครับ อ่า เราก็มาคิดวิเคราะห์รอบเย็นคราวนี้ เก้าห้าแปดหนึ่งผ่านนะครับ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่ง เข้าแปดหนึ่งแล้วก็เก้า เก้าเนี่ยถ้าเกิดจับคู่กันมันมันไม่ถึงเก้าห้านะ เก้าห้าแปดหนึ่งนะครับรอบที่แล้วมันก็ออกเก้าห้านะ รอบบ่ายออกเจ็ดเก้าเก้าห้าแล้วคราวนี้มันมาออกเก้าห้าแปดหนึ่งอีก อืม มันคงหาที่ตัวออกไม่ได้แล้วมั้ง วันนี้วัน อ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะ รอบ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 เย็นเลขตัวเดิมนะครับรอบเย็นเลขตัวเดิมนะให้ระมัดระวังด้วยนะครับ รอบเย็นเลขตัวเดิมนะ อ่าจดนะครับจดนะครับเด่นบนนะ เน้นบนนะครับ หกเจ็ดแปดนะครับ เจ็ดกับแปดนะครับเด่นนะ เด่นบนนะครับหกเจ็ดแปด เจ็ดกับแปดนะครับตัวเดิมนะระวังระวังด้วยนะครับเพอเพอมันจะออกกินตับกันเองนะครับให้ระวังด้วยอ่าควรจะออกกินตับกัน หกเจ็ดแปดนะครับแล้วก็เจ็ดกับแปดลูดเลยนะครับ หกเจ็ดแปด อ่า ทางนั้นก็ไปไปลงทุนเลยนะครับเดี๋ยวไม่ทันนะครับ หกเจ็ดแปดนะครับ หกเจ็ดแปดนะเน้นบนนะครับหกเจ็ดแปดเน้นบนนะ หกเจ็ดแปด หกอะไรคะเนี่ย เจ็ด หกเจ็ดแปด เจ็ดกับแปด เจ็ดเก้าจดไปพร้อมๆกันนะครับเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม แปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามนะครับ กันก็คือหกนะ อ่าดูไปก่อนนะครับดูดูไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะคัดให้อีกทีหนึ่ง อ่ะดูไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะคัดให้อีกทีหนึ่ง หกเจ็ดแปดนะครับ เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามนะครับอืม อืม จดนะครับจดทุกตัวนะอ่าเดี๋ยวจะวงกลมให้ หกเจ็ดแปดเน้นที่เจ็ดกับแปด ถ้าใครว่าตัวกันจะมาก็เล่นหกกับเจ็ดนะครับสายหกกับสายเจ็ดนะ อ่าหกกับเจ็ด แล้วคราวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะวงกลมให้คู่เน้นนะ หนึ่ง เอาวงกลมไปพร้อมๆกันนะครับเด่นนะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามแปดหนึ่งแปดสองแปดสามไปกลับด้วยนะครับ ชอบส่วนตัวแปดนะครับชอบส่วนตัวแปดนะ ชอบส่วนตัวแปดนะครับ อ่าสีแดงคือวงกลมคือคือชุดเน้นนะ อ่า หกเจ็ดแปดวงกลมก็คือชุดเน้นนะครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามนะครับ แปดหนึ่งแปดสองแปดสามชอบส่วนตัวคือแปดนะครับ ตัวกันคือหกนะอ่า จดทันไหมครับจดทันไหม อ่าเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่ง หกเจ็ดแปดเน้นเจ็ดกับแปดแล้วก็ที่คู่เน้นก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามแปดหนึ่งแปดสองแปดสามไปกลับด้วยนะครับเน้นบนแต่ก็กันล่างไว้ด้วยนะเผื่อมันไปล่างนะครับสำหรับพี่น้องทางภาคใต้ก็น่าเห็นใจอยู่เล่นแต่บนอย่างเดียวไล่แต่บนอย่างเดียว เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะคิดสูตรบนจริงๆมาสำรองไว้ให้กันไว้นะครับประมาณนี้นะอ่า ประมาณนี้แหละก็คงมีเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้พบกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะครับก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆเฮงๆนะครับอ่าโชคดีโชคดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ